มาจากสถานีพัฒนาที่ดินละปูนเนาะ มาผ่านทางอ้ายบรรทมเนี่ยหมอดินอาสา วันนี้ก็เป็นโครงการ ปุ๋ยหมักเนาะส่งเสริมการทำปุ๋ยหมักนะครับ
เพิ่งที่ทางการน้ำตาลนอกว่าน้ำจะหมดสีแดง
นี่
เออน่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
มาพี่ก่อน
นี่เพิ่นเก่งเก่งอยู่เก่งอยู่
ไปก่อนเดี๋ยวก่อน
เนาะ
นี่
แล้วก็วันนี้ก็
ล้าง
ทางพัฒนาที่ดินก็เอาวัตถุดิบแปลงปุ๋ยหมักมาให้ทางหมู่บ้านเฮา
ล้าง เอามาใส่เพี้ยเดี๋ยว ยกมาใส่เพี้ย
ช่วยกันทำแล้วก็ส่งเสริมการใช้ปุ๋ยหมักนะครับ
โอ้ยหากับว่าบะหันสีแดง
ซึ่งวันนี้เดี๋ยววันนี้ก็มีทางผอ.นี่เนอะเพิ่นเป็นผอ.
ยกมาใส่เพี้ยหากับว่าโอ้ยบะแดงเจ้ามาเดียว
ผู้อำนวยการสถานีพัฒนาละปูนนะครับผอ.
สวัสดี
มาใส่เพี้ย
สุธารายินดีรถเนาะเดี๋ยวเพิ่นแนะนำตัวครับ
ค่ะอัน
บ่เป็นบ่เป็น
วันนี้น้องเป็นผอเนาะค่ะ
มันนาโคตรตอนนี้มือนานล้างละ
สุธารายินดีโรจน์จะ เอาปุ๋ยมาให้เนาะจริงๆอ่ะปกติน่ะเขาจะส่งเสริมเพื่อทำปุ๋ยเพื่อ
มาใส่ไปเลย
เจ้าบ้านบอกว่าอันยังตีป่อว่าจะแปลงใหญ่อ่ะเนาะกูเตือเขา รวมตัวกันเป็นแปลงใหญ่แล้วกูเตือก่อนแรกๆเขาก็จะมาส่งเสริมทำปุ๋ย แล้วกูเตือเขาก็จะมาฮื้อเอาปุ๋ยมาฮื้อ เป็นตีๆไปแต่ตอนเนี้ย เหมือนรัฐเขาส่งเสริมมาแล้ว เพราะฉะนั้นเกษตรกรก็จะต้องไปทำปุ๋ยคนเดียวได้เนาะก็เลยว่าก็เห็นว่ากลุ่มแปลงใหญ่กูเตือเขาอาจจะบ่ได้ไปส่งเสริมทำปุ๋ยทำอย่างแล้วเนาะแต่ เปิ้นก็จะมีงบประมาณมาอย่างเนี้ย เอาปุ๋ยมาเพื่อถ้าเป็นเหลือใจเนาะเพราะฉะนั้น วันเนี้ยนอกจากเอามาลงที่เนี้ยคือเจ้าหมูเจ้าบ้านเนี่ยมาช่วยกันเนี้ยแล้วก็เอาไปใกล้เป็นการลดส่งเสริมการลดใจสารเคมีเนาะ
เติมมาเนาะ
วันเนี้ยถ้าจะขอแห้งมาช่วยกันเนี่ยปุ๋ยเพราะว่าเขา อันเอาวัตถุดิบอย่างมาฮื้อแล้วเนาะวัสดุต่างๆเนาะ กับนี่เนี่ย ถ้าจะ ช่วยกันเนี้ยแล้วก็เอาไปใจหมายถึงว่า ใครลงทะเบียนแล้วกับบัตรไปใจเนาะก็ต้องผ่านตังศูนย์เนี่ย หมออันหมอดินหมอ
พึ่ง เดี๋ยวก่อนแก ดับเครื่องก่อน
เออ มันเป็นยัง
ดับเครื่องก่อน
เดี๋ยวแล้วไง <laughs> ว่าเดี๋ยวฟังเขา
เห็นอยู่เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเดี๋ยวถ้าจะได้เนี่ยก็ผ่านตังหมอดินนอกเนาะใครลงทะเบียนแล้วก็เดี๋ยวก็ได้เอาไปใจกี่กระสอบก็แบ่งยังไงก็
30
แบ่งกันยังไงก็
คน30นะ
คนละ30 สอบกะจะได้
ก็มาเนี่ยเอาแล้วมันได้ว่า
เอามันได้ว่าเนาะ
ปีที่แล้วประมาณ25 คนแล้วก็ ไอ้ มูลสัตว์กับไอ้อย่างก็ไอ้ซางข้าวโพดมีได้5 ลำปีนี้14 ลำรถ6 ล้อ แล้วก็ถ้าว่าผมคิดว่าจะได้ยินหัวหน้าอาร์ตว่าพุ่นนะจะเป็น500-600 กระสอบคนนะ
กระเดียวกะลงทะเบียนกระเดียวกระพอกันเอาเนาะพอตีอันหมอดินจะเป็นคนช่วยฮื้อกะไข่ก็มาเอากะ แบ่งกันไปเนาะค่ะเป็น
ครับหัวหน้าอันนี้นะอันผู้คนที่ลงทะเบียนนะลงชื่อผู้คนเด้อถ้าถึงเวลานั้นมาผมจะบอกคือหัวหน้าของว่าก็จะบอกคือหมอดินอันบุญเย็นเนาะแล้วก็ผ่าใต้ก็บอกคือทางอัน แพทย์แร่พานแล้วก็ทางเดนมาร์กก็บอกคือหมอดิน บุญมีนะครับแม่ลานก็ผมพ่อจะขาก็บอกคือประธานทรงเดช ถ้าว่ามาเอานะแล้วก็รายชื่อต้องลงอันผมบอกว่าเป็นไผ แล้วก็ถ้ามาเอากระสอบเนี้ย
ตอนเล่ากันเนอะ
ห้าม จะฮื้อเอากระสอบสัก5 โลเด้อ
ยูเรียมได้นะ ยูเรียใหญ่ๆก็ฟันรับไป
ยูเรียการอย่างอื่นมาเอาเพราะว่ากระสอบไอ้25 โลนั่นนี่มันจะมีอยู่ประมาณ6-7 โลเพราะว่าปุ๋ยหมักนี่มันหนัก ถ้าว่าไปเอากระสอบย่อยไผ่ย่อยมานี่ไปเอาตักติ่มมันจะมาได้มาเต้ากัน
ล้างกันนี่ฮะ ไขมันก็เอาไปล้างเบื่อดักเนี่ย ที่งัวนี่นะ
ตัวนี้นี่ถ้าล้างก็ตักได้ก็จะได้ผลได้อยู่
น้ำห้วยไหล
แล้วก็อีนะ
มันก็เอาไปล้าง ถ้าบาล้างพวก
ถ้าว่าเวลามาป่อนเนี่ยเขาก็จะเอาลั่วมาตักแล้วก็ฮื้อมาก่อน ตามรายชื่อเด้อท่านี้ก็จะแบ่งกับใบผมคิดว่านะอย่างน้อยก็คนมาต่ำกว่า30
เนาะ
กระสอบ
ได้เนาะ
เนาะครับเชิญ
ดีก็ครับดีก็
ดีต่อดีต่อ
นี่
เนาะ
แต่พร้อมเพย์ลงหมดแล้วนะ
ไม่ใช่
เตี้ยมาเตี้ยแล้วเตี้ย
อันนี้ร่างกายกับนี่จะมาโฆษณาต่อเดี๋ยวมาโฆษณาต่อมาสมมุติว่า ตอนเนี้ยเนาะกับผมพูดว่าเจ้าบ้านตังเพศเนาะประเดี๋ยวเนี่ยเปิ้นก็จะมีโครงการว่าบ่ใจ
ไอ้ได้อยู่ไอ้ได้อยู่ได้อยู่ของว่าเป็นคนเนาะ
ตะปุ๋ยอย่างนี้เนาะ เปิ้นก็จะเป็นว่า เจ้าบ้านน่ะ ใครได้ต้องการระบบน้ำกอระบบกระจายน้ำกอใครได้พัฒนาพื้นที่กออย่างนี้เนาะตอนนี้เปิ้นก็จะเน้นไป คือปุ๋ยเนี่ยทำมาเมินละตอนนี้เปิ้นกับใครวะ คือเจ้าบ้านได้มีแหล่งน้ำได้กระจายออกไปอ่ะเนาะ ขาดแคลนน้ำก็ค่ะวางเนี่ย
ขาดก้า
ฮะ
ขาดก้า
นั่นน่ะประเดี๋ยวเปิ้นจะมาแนวนี้เนาะเพราะฉะนั้น แต่รูปแบบมันจะเป็นจะอี้ เจ้าบ้านน่ะจะต้องรวมมา รวมหรือขอความต้องการมาสมมุติว่า อันแปลงใหญ่เนี่ยรวมกันมา10 คนใครได้แบบว่าปรับปรุงระบบกระจายน้ำใครได้เขาห้องก็ทำปรับพื้นที่ให้มันสามารถ อันเป็นขั้น แบบบ่ต้องล่มนะบ่ต้องล่มลำไยเขาก็จะปลูกอะไรอย่างให้มันเป็นเทอร์เลนขึ้นไปอย่างนี้แล้วมันก็จะเป็นรูปแบบอย่างนี้
เป็นโครงการขุดสระบ่น้อยนี้
ถ้าคุดซาก็ได้คุดซาก็มีประเดียวเนี่ย คือ คุดซะเนี่ยมันจะต้องเป็นรวมตัวกันมาเนาะอาจจะ10 สาวบอ
ก็รวมตัวนะคะ
ตีว่าน่ะ คือรวมตัวกันมาก่อนมาเดียวเนี่ยเปิด